ความรักทำให้เรารู้สึกว่าความต่ำต้อยไม่มีราคาอีกต่อไป ความรักทำให้เราสัมผัสกับเสียงของหัวใจของเรา ความรักทำให้เราได้สัมผัสความรู้สึกของดวงวิญญาณ ความรักทำให้เราได้ค้นพบความเร้นลับอันงดงามที่สุดในชีวิตของเรา ทั้งหมดนี้คือความรู้สึกที่ผมสัมผัสความยิ่งใหญ่ด้วยจิตวิญญาณของผม นี่กระมังที่เรียกว่าความรักซึ่งงดงาม เกินกว่าที่เราจะละเลยหรือพลาดโอกาสริมรสสัมผัส The Immortal Truth สัจธรรมนิรันดร์เขียนโดยอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข Super Tuner ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่ 11 ว่าด้วยความรัก episode 2 ความรัก ทำให้ความขลาดสลายไป ความรักทำให้เราไม่หวั่นไหว ต่อความขลาดกลัว แม้กระทั่งความตายที่เผชิญอยู่เบื้องหน้า ความรักทำให้เราสามารถก้าวกระโดดออกจากสิ่งที่เจ็บปวด หรือเลวร้าย เป็นความรู้สึกที่ทำให้เราเอาชนะตัวเองได้ เป็นความรู้สึกที่ทำให้เราค้นพบความลุ่มลึกของชีวิต และดวงวิญญาณ ความรักทำให้ความมีอยู่ของชีวิตเราสมบูรณ์แบบที่สุด ความรัก ทำให้ผ่านวันคืนและกาลเวลาอย่างทรงคุณค่าที่สุด ความรักทำให้หัวใจดวงวิญญาณของเรากระฉับกระเฉง ความรักนี้ทำให้เรารู้สึกถึงความหวังและความหมายที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกอย่างกล้าหาญ เพราะความรักคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้ ความรักทำให้การรอคอยสิ้นสุดลง ความรักทำให้ความรู้สึกตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเองได้อุบัติขึ้น ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนจะค้นพบหัวใจที่ยิ่งใหญ่ และยืนหยัดอยู่กับสิ่งที่ดีงาม อยู่กับความรักที่ยิ่งใหญ่ และลงมือทำสิ่งต่างๆ ด้วยความหมายที่เต็มไปด้วยความรักอันแสนงดงาม นี้กระมังคือสิ่งที่ทำให้เราสามารถผ่านวันคืนแห่งความทุกข์ยากได้อย่างง่ายดาย ความรักคือประสบการณ์ที่แสนวิเศษสุดที่ทำให้เรารู้ว่ามีความหมายที่จะสัมผัสถึงชีวิตที่แท้จริง ชีวิตที่หลุดพ้นไปจากความรู้สึกหวั่นไหว และหวาดกลัว ชีวิตที่เป็นอิสระจากความรู้สึกขาดแคลน หรืออ้างว้าง ผมมักพูดอยู่เสมอว่า เราต่างมีเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ โดยการที่ค้นพบความรักทำให้เรารู้เหตุผลที่เรามีชีวิตอยู่ และการค้นพบความลับของความรักทำให้เรามีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักนั่นเอง ใช่แล้วครับ เราจะมีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์จากความรักที่เราได้สัมผัส ความรักคือธรรมชาติสูงส่งที่ทำให้มนุษย์ทุกคนสามารถค้นพบชีวิตที่งดงาม และมีคุณค่า ความรักทำให้เราผ่านการฝึกฝน และผ่านแบบทดสอบอย่างคุ้มค่าที่จะทำให้เรามีชีวิตอยู่ การเข้าถึงความรักทำให้ชีวิตคุ้มค่าที่สุดที่มีวันนี้ และคุ้มค่าที่จะมีชีวิตไปตลอดกาล ความรักทำให้ค้นพบความหมาย ทั้งยังเป็นความรู้สึกไร้คำอธิบาย ที่แผ่ซ่าน ความงดงามของชีวิต และปกป้องคุ้มครองโลก ความรักทำให้เราเข้าถึงจินตนาการของชีวิตที่งดงามและเจิดจรัส ความรักที่ปลดปล่อยพลังอำนาจแห่งชีวิต ไปสู่ความเร้นลับของหัวใจ ขณะเดียวกันก็ทำให้เราสามารถเหม่อมองท้องฟ้า กาแล็กซี่ทางช้างเผือก และดาราภูมิ ในจักรวาลได้อย่างอิ่มเอม และชื่นชม มาบัดนี้เรารู้แล้วว่าความรักแสนวิเศษและมหัศจรรย์ที่สุดสำหรับผู้ค้นพบ สัมผัส ซึมซับ สู่หัวใจ และสติปัญญาที่ไปถึง ขอเพียงแค่เราเข้าถึงอิสรภาพของชีวิตอย่างแท้จริง เราจะได้ค้นพบความลับของชีวิต ซึ่งก็คือการค้นพบความรักที่ทำให้เราเป็นอิสรภาพอย่างสูงสุด ในการได้มีชีวิต และทำให้เราทุกคนเกิดความรู้สึกซาบซึ้ง ดื่มด่ำ เบิกบาน และสงบสุข ความรักช่างแสนวิเศษ เหมือนที่มวลหมู่แมลงที่โบยบิน สัมผัสและริมรสความหอมหวานของเกสรดอกไม้ แล้วได้รู้ว่านี่คือความอิ่มเอม และความรักที่เกิดขึ้นจากการซึมซับความรู้สึกซาบซึ้ง โดยมวลหมู่แมลงเหล่านั้นได้นำเกสรดอกไม้โบยบิน ไปก่อกำเนิดเป็นดอกไม้ อีกนับอนันต์ นี่แหละคือความรักที่แสนวิเศษสุดที่เราจะได้อยู่ในชีวิต อันนิรันดร์ซึ่งเป็นสวงสวรรค์ที่สถิตอยู่ในหัวใจของเรา เราสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกดื่มด่ำ เราเข้าถึงความรักได้ด้วยหัวใจที่เปล่งประกายรัศมีแห่งความกรุณา เพียงแค่เราสัมผัสความเมตตา เพียงแค่เราต้องใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญเด็ดเดี่ยว และไร้พันธนาการ เราจึงจะได้สัมผัสกับความรักอันบริสุทธิ์อย่างไร้เงื่อนไข ปราศจากการถูกครอบงำ และเข้าถึงความรู้สึกของดวงวิญญาณอันอุดมสมบูรณ์ อย่างแท้จริง ขอเพียงแค่เราค้นพบพลังอำนาจของความรักที่ส่องสว่างออกจากหัวใจของเรา ค้นพบสภาวะที่ทำให้พวกเราทุกคนได้รู้ว่าความรักสถิตอยู่ในตัวของเรานี่เอง ความรักอยู่ในหัวใจ โดยแทรกซึมอยู่ในอนุภาคของชีวิต อยู่ในสายเลือด และดวงวิญญาณของเรา ทั้งยังทำให้เราเข้าถึงสัจธรรมชีวิตที่แท้จริง จึงกล่าวได้ว่าความรักช่างวิเศษและงดงามที่สุดบนโลกใบนี้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความรัก มีชีวิตอยู่ด้วยความรัก และค้นพบชีวิตที่จะมีความรักดำรงอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ นี่คือสัจธรรมนิรันดร์ที่ดำรงอยู่ในความรักอันเป็นอมตะ ชั่วกัปชั่วกัลป์ เป็นความรักที่พวกเราทุกคนสามารถค้นพบและกระจ่างแจ้งด้วยตัวเราเอง ความรักนี้จะสถิตอยู่ในดวงวิญญาณของเรา และสากลจักรวาลแห่งนี้ ตราบนิจนิรันดร์ จงสัมผัสความรู้สึกนี้ จงสัมผัสหัวใจอันทรงพลัง แห่งอำนาจของความรักนี้ และรับรู้ถึงความซาบซึ้งอย่างท่วมท้น ดังเช่นที่คารินยิบราน มหากวีแห่งเลบานอน เคยกล่าวไว้ว่า สิ่งทั้งหลายในโลกนี้เกิดขึ้นเพื่อให้มนุษย์ได้ชื่นชม ไม่ใช่เพื่อให้เป็นเจ้าของ แม้มีสิทธิ์ครอบครองอยู่บ้างก็แค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ไม่ได้ครอบครองไปตลอด และการครอบครองเป็นไปเพียงเพื่อชื่นชมเท่านั้น ความรักก็เช่นเดียวกัน ความรักเป็นอิสระทำให้เราปลดปล่อยดวงวิญญาณดวงนี้ทำให้เราเข้าถึงธรรมชาติสูงสุดของดวงวิญญาณ ความรักนี้แหละทำให้เราปลดเปลื้องพันธนาการแห่งชีวิต และดวงวิญญาณ ให้เข้าถึงการตรัสรู้และความจริงอันสูงสุด แห่งชีวิตได้อย่างแท้จริง ความรักนี้แหละคือจิตวิญญาณแห่งความรู้อันสูงสุด สู่พระนิพพาน สู่การหลุดพ้นอย่างแท้จริง สู่ความรู้สึกเป็นอิสระภาพ สูงสุดอย่างแท้จริง จงเรียนรู้ที่จะรัก เรียนรู้ที่จะถูกรัก เรียนรู้ที่จะได้รัก และเรียนรู้ที่จะค้นพบความรักอันเป็นอมตะนิรันดร์กาลนี้ด้วยตัวเราเอง เมื่อใดก็ตามที่เราได้เรียนรู้ความรักอันเป็นอมตะนิรันดร์กาล เมื่อนั้นหัวใจของเราก็จะได้บรรลุถึงจิตวิญญาณอันเป็นอมตะ นิรันดร์กาลเช่นนี้ตลอดไป จบ บทที่ 11 ว่าด้วยความรัก ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ซุปเปอร์จูเนอร์